นางกินอะไรอยู่อะน่ะ มันกินอะไรของมันเนาะสะบัดพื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 ด โอ้โห โอ้โหดูดิ เฮ้ยอย่ามาทางข่อยเด้อข่อยกลัว ข่อยยานดูตัวนู้นไอตัวนั้นน่าจะเป็นตัวลูก เนี่ยไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวลูกเนาะ โอ้ย โอ้ยอย่ามองข่อย ข่อยย่านหลาย โอ้เราก็ว่าอะไรว่ามาดังฟุดฟุดอยู่ใกล้ตัว มัวแต่เดินชมนกชมหมาอยู่ดี มันเอาอะไรไปกินนะ เหมือนเต่ามันคาบเต่าขึ้นมาจากในน้ำหรือเปล่า โอ้ยใครบอกว่าตัวตะกรวดไม่กินของสดไม่จริงค่ะขอเถียง เฮ้ยบอลเจอบ่อยเลยบางทีมันลงไปเอาปลาขึ้นมากินริมบ่อเฉยเลยอ่ะ ดูก็ดี ดูดูดู โอ้โหย โอ้โหยดูดูดู มันกินไปหลายชิ้นแล้วเนี่ย ตะกี้พอน่ะลืมคิดว่าพรถ่ายแล้วไงที่ไหนได้ยังไม่ได้กดถ่ายยังแดงแป่อยู่เลย ดูโอ้ย ไอตัวโน้นอยู่ในน้ำ นะ โผล่อยู่แค่หัว น่าจะเป็นตัวลูกตัวหลานไม่รู้ตัวไหนเยอะมากเลยตรงเนี้ย เฮ้ยอย่ามาทางข่อยข่อยกลัว อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อข่อยถอยหลังเรื่อยๆแหละ <laughs> มาข่อยก็วิ่งหนีแล้วเว้ยไม่อยู่หรอก <laughs> เอาไอตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู เฮ้ย โอ้ยเยอะมากเลยอะ มันอยู่ในเนี้ย ในน้ำ น่าจะเป็นเต่าหรือตะภาพน้ำไม่รู้อะที่มันเอาขึ้นมากินนั่นน่ะ ดูเดินสายอาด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 ดูก็ดิดูก็ดิ หืมไอตัวนี้ไม่ถึงครึ่งไอตัวโน้นเนาะ สีก็ยัง ยังไม่เหมือนเนาะยังไม่เป็นตัวเต็มวัยแต่ตัวเต็มวัยจะออกน้ำตาลดำ อันนี้ยังเป็นน้ำตาลเหลืองอยู่ อือหือ อือหือ วายวายวาย ข่อยบ่เอาข่อยก็ถอยมาเรื่อยๆห่างเข้าไว้ห่างเข้าไว้ เฮ้อตอนแรกตกใจว่าอะไรมาฟู่ฟู่อยู่ข้างตัว ไม่ได้ดูริมถนนด้านนี้ไงมัวแต่อยู่เดินอยู่ริมน้ำโน่นตามองริมน้ำไม่ได้มองมาทางนี้ จนมันฟู่อยู่ข้างตัว เฮ้อ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ ถึงอยากเก็บมะเขือก็ไม่เอาแล้วแหละยกให้พวกเธอค่อยเอาวันอื่น ดูไอ้ตัวนี้เดินสายอาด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 ตรงไอ้น้องจอดจักรยานไว้ เฮ้เออเราก็เดิน ไอ้น้องไปไล่นกอยู่โน่นในศาลา หาเห็นไหมว่าจระเข้บกกำลังเดินสายอาดอาดอยู่อะ เออ โอมโอมเห็นอะไรไหมเนี่ยมันจะเดินไปหาโอมแล้วลูก อืม หล่อนเดินเป็นนางงามเลยนะ ไอเด้อ ไอเด้อไอเด้อ สายอาดอาดเป็นนางงามเลย สวนสุขภาพชวานวิวัฒน์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ โอ้ห้าสิบแปด ไปไหนแล้วนางงามเอาลงน้ำไปแล้ว <laughs> นางงามลงน้ำไปแล้วครับ ไปแล้ว ไอ้ตัวนู้นดูไอ้ตัวนี้เดินสายอาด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 ตรงไอ้น้องจอดจักรยานไว้ เฮ้เออเราก็เดิน ไอ้น้องไปไล่นกอยู่โน่นในศาลา หาเห็นไหมว่าจระเข้บกกำลังเดินสายอาดอาดอยู่อะ เออ โอมโอมเห็นอะไรไหมเนี่ยมันจะเดินไปหาโอมแล้วลูก อืม หล่อนเดินเป็นนางงามเลยนะ ไอเด้อ ไอเด้อไอเด้อ สายอาดอาดเป็นนางงามเลย